สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับบุ๊ก BaBaBook นะครับจากคลิปที่แล้วที่บุ๊กได้ไปชวนดอมนะครับมาลอง experiment ใส่กระโปรง1วันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่ามันยากมากใครยังไม่ได้ดูไปดูคลิปก่อนได้นะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ครับบุ๊กอยากจะมาลองทำอีกอย่างหนึ่งสิ่งนั้นก็คือการ ทำเล็บครับผม มาถึงร้านบอกเลยนะครับว่าตื่นเต้นเพราะบุ๊กไม่เคยเข้าร้านทำเล็บแบบนี้มาก่อนพี่พนักงานครับเขาก็จะมาแนะนำเรานะครับว่ารูปทรงมือรูปทรงนิ้วของเราเป็นแบบนี้สามารถทำแบบไหนได้บ้างซึ่งนิ้วบุ๊กค่อนข้างยาวนะครับก็เลยทำแบบยาวแบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นครับลวดลายเนาะ วันนั้นบุ๊กก็ใส่เหมือนกับเป็น ชุดใส่เป็นชุดที่มันเป็นลายจุดพอดีเป็น polka dot นะครับก็เลยอยากจะทำเป็นลายจุดเหมือนกันครับก็เลยได้เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ครับลองทำเล็บเสร็จแล้วครั้งนี้ครับบุ๊กจะไปลองทำ challenge ดูครับว่าไอ้กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ที่เราเคยทำได้ตอนปกติในชีวิตตอนที่เราไม่ได้ทำเล็บอะฮะพอมาทำเล็บแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างไปดูเลยดีกว่าครับสำหรับภารกิจแรกที่บุ๊กจะทำนะครับนั่นก็คือการเก็บบัตรขึ้นจากพื้นนะครับอันนี้เห็นเหมือนง่ายแต่ว่าที่จริงแล้วได้ข่าวมาว่ายากมากเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้หนึ่ง เนี่ยคือมันแบบมันอย่างงี้ไม่ได้เชี่ยอันนี้ยากจริง
10 วิแล้ว 10 วิแล้ว
เชี่ย เชี่ย ไม่ได้ มันเก็บไม่ได้ บัตรใบนี้นี่ค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่าบัตรเนี่ยมันบางมากๆแล้วมันแทบจะติดกับพื้นเรียวเล็บเกี่ยวขึ้นมายากครับผมแต่ว่าอันนั่นแหละด้วยความพยายามนะครับอึ๊บทำได้แล้วครับเก็บขึ้นมาได้เลยแต่ว่าอย่างบัตรใบแรกครับที่เป็นบัตรประชาชนบัตรมันค่อนข้างจะหนาก็เลยสามารถเอาขึ้นมาได้ง่ายหน่อยครับภารกิจถัดไปคือการเก็บเหรียญจากพื้นนะครับอันนี้ก็วางไปก่อนเลยแต่ละไซส์
พร้อมยัง
แล้วเหรียญ10น่าจะง่ายสุด
1 2 3
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไม่ขึ้น สำหรับการเก็บเหรียญเนี่ยบอกเลยว่าตอนที่ลองเหรียญแรกเนี่ยค่อนข้างตกใจนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมกับนิ้วที่เราเคยมีอยู่แต่ว่าพอเริ่มเก็บไปสักพักเนี่ยก็เริ่มชินกับเล็บปลอมที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยฮะสามารถค่อยๆเก็บขึ้นมาได้ทีละเหรียญทีละเหรียญแล้วก็เริ่มมีเทคนิคที่ดีขึ้นครับ ก็จะได้ครบนะครับใช้เวลาไปประมาณ26วินาที สำหรับภารกิจถัดไปนะครับนั่นก็คือการเปิดขวดน้ำจะเห็นได้ว่าขวดเนี้ยรูปทรงมันหน้าตาค่อนข้างที่น่าจะเปิดยากเลยนะครับผม มันแบบเนี้ยมันแบบ
ไม่ได้ใช้ปลายนิ้วอ่ะ
มันแบบ มันเข้ามาอย่างนี้แล้วมันไม่ได้อะถ้าบุ๊กทำเล็บสั้นกว่านี้เนี่ยก็คงสามารถกำได้เต็มมือนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามบุ๊กก็สามารถเปิดขวดน้ำได้อยู่ดีครับทำน้ำหกไปนิดนึงแต่คิดว่าถ้าเกิดฝึกให้ชินกับเล็บมากกว่านี้คิดว่าน่าจะเปิดได้สบายๆเลยครับ มาทำภารกิจถัดไปฮะ อีกหนึ่งสิ่งที่ยากในยากเลยเนี่ยเขาบอกว่าคือการ กด ATM จะไม่ใช่ขั้นกดนะ จะเป็นขั้นดึงบัตรออก พี่ที่ร้านทำเล็บอ่ะเขาบอกว่า เขาเสียบัตร ATM ให้ตู้กด ATM อ่ะเพราะว่าทำเล็บมาแล้วประมาณ 2-3 รอบ เอาสักกี่แสนเดียว
300,000เรายืมสัก100,000
ไม่พิมพ์ มา
กรุณารับบัตรคืน
เฮ้ยดึงได้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ไม่ยาก บอกเลยว่าตู้นี้ค่อนข้างง่ายนะครับ หยิบได้เลยเนาะอาจจะเพราะว่ามันคืนบัตรออกมาเยอะ หรือว่าพื้นที่หยิบบัตรมันเยอะยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าครับพี่ที่ร้านทำเล็บเขาบอกมาทั้งทีเราก็อยากจะลองอีกสักตู้หนึ่งนะครับ มาลองดูตู้นี้ดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเธอเฮ้ยเธอเธออันนี้ไม่ได้จริงไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเธอดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเล็บปลอมที่ไม่ได้ยาวเท่าของบุ๊กเนี่ยก็สามารถหยิบบัตรออกมาได้ง่าย ส่วนของบุ๊กเนี่ยน่าจะทำมายาวเกินสำหรับฟังก์ชันนี้ครับก็เลยยากขึ้นมานิดนึง หลังจากนี้คงต้องแบบกดเงินไม่ใช้บัตร อีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่รู้สึกว่า มันไม่ได้ยากนะ แต่มันเปลี่ยนไป นั่นก็คือการ กดปุ่มสตาร์ทรถยนต์ อันนี้เนี่ยบุ๊กเจอโดยบังเอิญนะครับ คือตอนที่กำลังจะสตาร์ทรถเนี่ยก็พบว่าตัวเองไม่สามารถเอานิ้วจิ้มแบบเดิมได้ที่จะเอานิ้วเนี่ยตั้งฉากกับปุ่ม แล้วก็กดลงไปครับเพราะว่าเล็บมันยาวพอเอาเล็บกดแล้วมันเจ็บครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีครับในการใช้ตัวของน่าจะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะบุ๊กเรียกว่าหน้านิ้วแล้วกันนะฮะเนี่ยตรงนี้ครับในการกดลงไปแทน ก็เรียกว่าเป็นอีกอันหนึ่งครับที่จะเปลี่ยนไปถ้าเกิดทำเล็บยาวครับ ภารกิจสุดท้ายของเรานะฮะ แกะปู challenge นี้คือปกติเราสามารถแกะกรรเชียงปูอะได้แบบเป็นก้อนสวยๆเลยเว้ย
แกะยากอะ
อุ้ยเธอแค่นี้เอาอันนี้ออกก็ลำบาก สำหรับการแกะปูนะครับ พูดตรงๆคือมันเหมือนกับเราได้มี อวัยวะที่ปลายนิ้วของเราเนี่ยที่มันเปลี่ยนไป เนาะคือปกติเราก็คงแกะวิธีหนึ่งแหละ แต่ว่าพอเรามีเล็บซึ่งบุ๊กเนี่ยดันทำมายาวมากด้วย เหมือนกับว่าบุ๊กอะฮะก็ต้องเรียนรู้วิธีในการที่จะแกะปูด้วยอวัยวะด้วยเล็บอันใหม่ที่บุ๊กต่อมาเนี่ยฮะซึ่งเอาตรงนะ พอแกะไปสักพัก เอ้ย มันก็แกะได้คล่องมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แค่ตอนแรกมันอาจจะรู้สึกแปลกนิดนึงนั่นเองนะเนี่ยฮะก็จะเริ่มเหมือนรู้วิธีใช้ประโยชน์จากมัน แล้วก็จะบิดจะแงะหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถแกะเนี่ยฮะแกะเนื้อออกมาทานได้นะครับผม ก็ไม่ค่อยเป็น กรรเชียงเท่าไหร่ นี่ครับผลงาน
ก็ได้อยู่ ขอมือบังหน่อย เออ
จิ้มน้ำจิ้ม โอ้ยโอ้ เนี่ยปูสดมาก ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ experiment การทำเล็บของบุ๊กนะ ขอแชร์แบบนี้แล้วกันครับ อย่างแรกก็คือฟังก์ชันการใช้ชีวิตกับเล็บเนาะ เอาตรงมันเปลี่ยนไป มันแปลก มันไม่เหมือนเดิม คือปกติเราไม่มีเล็บยาวออกมาเนาะ เราก็ทำทุกอย่างเหมือนที่เราเคยทำมา แต่พอมันมีเล็บอะครับ บางอย่างมันยากขึ้น บางอย่างมันก็เอ้ย ดันทำได้เหมือนเดิม บางอย่างต้องเปลี่ยนมุม แต่ว่าใดๆก็ตามครับ พอได้ลองใช้ชีวิตกับเล็บไปสักพักเนี่ย ก็พบว่าพอเราชินกับมันอะเฮ้ย มันก็ทำได้นะ ไอสิ่งที่ครั้งแรกทำได้ยาก พอทำไปสักพัก เอ้า มันก็คล่องขึ้นมา อย่างที่สองครับ อยากแชร์เรื่อง รูปลักษณ์แล้วกัน กับการที่บุ๊กเนี่ยได้มี เล็บอยู่บนเรือนร่างของบุ๊กนะครับ แล้วเป็นลาย polka dot ด้วยนะ เอาตรงเวลาส่องกระจก หรือว่ามองเล็บตัวเองขณะที่ทำตอนนั้นนะ ก็จะรู้สึกชอบนะ คือเหมือนกับ เอ้ย มันเป็นร่างกายของเราอะแล้ว เราสามารถ มีอะไรให้เล่นกับมันได้สนุกมากขึ้น ได้รู้สึกว่า เอ้ย เราสามารถแต่งตัว ตามแฟชั่น ตามที่เราแบบเราอยากไปให้มันได้เฮ้ยให้มันสุดมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ เอาตรงชอบมากนะ ฝากไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายที่อยากทำเล็บ หรือว่าเป็นเพศอะไรก็ตามเนาะที่อยากจะลองทำเล็บครั้งแรกดู ก็ลองเลือกที่มันเหมาะกับฟังก์ชันการใช้งานในชีวิตของเราครับ เลือกระดับความยาวที่มันเหมาะสมเนาะ ส่วนจะตกแต่งจะทาสีหรือว่าจะมีลวดลายอะไรยังไงเนี่ย อันเนี้ยแล้วแต่ที่คนชอบเลยครับ คือบุ๊กก็อยากจะส่งเสริมเนาะว่าเล็บเนี่ยมันก็เป็นอวัยวะของเราครับ ถ้าเราอยากจะทำอะไรกับมัน ซึ่งมันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนกับชีวิตใคร ก็ทำมันให้เต็มที่เถอะครับเนาะอ่ะยังไง experiment นี้ของ Book BaBaBook ก็จบลงไปแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง BaBaBook ด้วยแล้วกันนะครับผม ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ